ต้มยำไข่ปลาสลิด น่ากินไหมแต่เนี้ยของแม่เปิ้ลน้ำพริกเมื่อวาน น้ำพริก ปลาร้าแม่เปิ้ลตำมาอันนี้แบ่งมานิดเดียวนะทุกคนได้เยอะมากลูกค้าตำมาให้ ลูกค้าร้านโอเด็ตเนี่ยมันเลิศเลิศ รู้ว่าโอเด็ตผ่าตัดหน้าผากมาด้วยนะ ต้มน้ำพริกมาให้ด้วย ต้มปลาร้า น้ำพริกอร่อยมากแม่เปิ้ล ถ้าแม่เปิ้ลมาเห็นคลิปนี้กราบขอบพระคุณด้วยนะคะ น้ำพริกอุ้ยเปลืองข้าวด้วยเลยอ่ะ ก็จะอ้วนละสิ ขออนุญาตหนีลูกค้ามากินข้าวก่อนนะครับแป๊บนึง ชอบจังมีอันนี้ด้วย มารักพี่นก ตักน้ำพริกราดไป กุนเชียงนี่อยู่ในตู้เย็นนี่ประมาณ 3,000 ปี <laughs> เพิ่งได้เอามากิน ใครชอบกินน้ำพริกบ้าง โอเด็ตเป็นคนที่ชอบกินน้ำพริกมาก ต้มยำไข่ปลาสลิด อันนี้ซื้อมาทุกคน ดูไข่ปลา ไข่ปลาสลิดไข่ปลาสลิด กับข้าวบ้านๆเนี่ยมันอร่อยที่สุดละ ใครเป็นเหมือนหนูบ้าง โต๊ะคงโต๊ะข้าวดีๆมีหมดนะแต่ไม่นั่งกิน ชอบกินแบบว่า ข้างอ่างซิงค์ล้างจานอะไรอย่างเงี้ย มันอร่อยอ่ะกินแบบ ต้องกินแบบลำบากลำบากอ่ะ น้ำพริกปลาห้าล้ำมากสู่เขา
มีเขียวหวานด้วยนะแม่ เขียวหวานอย่าลืมกิน
เขียวหวานของเมื่อวาน ยังไม่ได้กินเลย
แต่กล้วยสวยนะ
ไหว้พระเดี๋ยวหนูเอาไปด้วยหวีนึง แม่ไหว้สองหวี
ขอบคุณค่ะ
พ่อผ่าตาวันไหน
วันที่9 แม่
วันที่ 9ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย สะใจสู
กินอย่างนี้อร่อยเนาะ
มันอร่อยเนาะยืนกินแบบนี้ลูก ถั่วฝักยาว <coughs> น้ำพริกอร่อยมากแม่เปิ้ล อร่อยยิ่งกว่าเราซื้อกินอีกอ่ะ แกตำแบบเตาถ่านนะ แกตำแบบเตาถ่านนะแม่เปิ้ลอ่ะ แกตำแบบเตาถ่าน แกบอกว่าแกย่างกับเตาถ่าน ช่วงนี้เจ็บตา แต่คิวทำผมก็ยังเยอะอยู่ ทุกคน โอ้ยน้ำมูกไหลละ เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคน จองคิวทำผม add ไลน์มานะ ที่หนูปักไว้อยู่หน้าเพจ add ไลน์มัดจำ แล้วก็นัดวันเวลาโอเด็ตได้เลย โอเด็ตทำงานคนเดียว มัดจำล่วงหน้านะ ช่วงเดือนกันยาคิวเริ่มมา คิวเริ่มแน่นละ ขอตัวรีบไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อ แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกสาวกินด้วย ทุกคนค่ะ บ๊ายบายก่อนนะ จบคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะลงผลงานสีผมสวยๆให้ดู ไปแล้วเด้อ ปลาทอดอะน่ากินมากลูก
จริง
จัดไป